วันนี้หน้างานเราอยู่ที่เดชอุดมนะครับ เป็นงานติดตั้ง ปั๊ม เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ กับแผง LONGi Solar สามร้อยห้าสิบห้า วัตต์ Tier one จำนวน สาม แผงนะครับ ก็คือเราจะทำเป็นน้ำตกจำลองนะครับ อยู่บริเวณด้านล่างนะครับ ใช้น้ำหมุนเวียนจากโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าไฟ เดี๋ยวดูกับทีมงานนะครับ ที่เดชอุดมนะครับวันนี้
ก็ยังว่า
ตัวแผ่นนะครับก็ยึดบนรางเรียวนะครับรางเรียว ใช้ขาปรับองศาช่วยนะครับ ให้หันเอียงไปทางทิศใต้นะครับ เพราะว่ามุมหลังคาลงรถจะจะไม่ถูกทิศนะครับ แล้วก็ปรับเอียงช่วยนิดนึงนะครับ ตัวแผ่นตัวนี้เป็น LONGi Solar สามร้อยห้าสิบห้า วัตต์ แผ่น Tier one นะครับ แผ่นแท้ ก็มาในโทนแบบสีดำนะครับ ตัวนี้ดำเข้ม ทีมงานก็กำลังล็อก ขอบแผงนะครับด้วย mid clamp end clamp นะครับ ใช้หกเหลี่ยมขันนะครับ ล็อกให้แน่นทุกตัวนะครับ ความเอียงของแผงประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวปั๊มงานนี้เราเลือกเป็น submerse นะครับ เพราะว่ามันทนกว่าปั๊มจุ่มนะครับ คือมันใช้งานได้เหมือนกัน แต่ อายุการใช้งาน submerse ทนกว่านะครับ จากประสบการณ์ที่เราใช้มานะครับ ก็เลยเลือกเป็น submerse แทนนะครับ บ่อนะครับ สูบขึ้นน้ำตกนะครับ เดี๋ยวทีมงานจะลอง test น้ำกันก่อนนะครับ
แต่ถ้าหมุนนะครับความแม่
แอน ชอบอ่ะ ตอนนี้เราเปิดลอง ลองในบ่อในน้ำตกนี่แหละนะครับ แต่ยังไม่ได้เอาขึ้นบนหินนะครับ เพราะว่าปูนยังไม่แห้งนะครับ ทีมช่างที่ทำสวนเขายังยังทำงานปูนอยู่ เราก็เลย test แบบนี้กันก่อนนะครับ ดูว่าปั๊มทำงานความแรงประมาณนี้นะครับ อ่า test ระบบไฟนะครับ test การทำงานของปั๊มให้ ก็โอเคนะครับ งานติดตั้งจริงเดี๋ยวพี่เขาก็จะปล่อยขึ้นมาที่น้ำตกตรงนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยไหลลงไปที่บ่อพักบ่อกองตัวที่ submerse อยู่อีกทีหนึ่งนะครับ เราค่อยสูบหมุนเวียน อยู่ในระบบนะครับ เป็นเป็นคล้ายๆระบบปิดนั่นแหละนะครับ สูบหมุนเวียนอยู่ อย่างนี้นะครับ งานท่อร้อยสายไฟนะครับ แล้วก็เก็บเป็นท่อเหลืองนะครับ สายแผงเข้ามาที่ตู้ control นะครับ เดี๋ยวสายปั๊มก็จะฝังดินนะครับ ไปตาม พื้นนะครับ ไปที่บ่อบาดาลอีกทีหนึ่งนะครับ งาน เนี่ยครับรื้อไปอย่างนี้นะครับนี่ตัว submerse อยู่ใน บ่อกองเรียบร้อยนะครับเป็นบ่อน้ำสะอาดนะครับหมุนเวียน งานท่อก็ทีมงานก็พยายามเก็บให้กระทบส่วนน้อยที่สุดนะครับค่อยๆทำ นะครับเพราะว่าเพิ่งลงหญ้าไปนะครับเพิ่งลงหญ้า ตัวแผ่นก็อยู่ด้านบนโรงจอดรถตรงนี้นะครับ ใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่านะครับตรงนี้ มาร์กเสร็จเรียบร้อยก็ติดกาวกันลงอีกทีหนึ่งนะครับ ตัว submerse จะตั้งอยู่ในบ่อพอดีนะครับรับ น้ำหนักได้พอดีพอดีนะครับระยะความสูงพอดีเป๊ะ ท่อร้อยสายไฟสีเหลืองก็ เป็นรูปเป็นร่างสวยงามนะครับไต่มาตามขอบปูนขึ้นมาที่พื้นคอนกรีตนะครับแล้วก็ไต่ขึ้นที่เสาโรงจอดรถนะครับ เก็บก้ามปูล็อกให้แน่นหนานะครับ เบรกเกอร์กันฟ้าครบเรียบร้อยนะครับรายละเอียดงานต่างๆเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก็ส่งมอบงานกัน เบอร์ติดต่อนะครับฝากไว้ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า นะครับงานติดตั้งคุณภาพประกันสองปีนะครับทักทายเข้ามาได้นะครับ